ไม่เฮียนไม่เฮียนขับดัสสันบิณฑบาตไม่เฮียนไม่เฮียน
Morning ใครใครขับที่ใครขับดัสสันบิณฑบาต
ขัดให้อาจารย์วิขับดัสสันเนี่ยให้อาจารย์วิเชียรบิณฑบาตเลยแต่ก็หมดเกียร์เออผมเนี่ยหลวงพี่เอกเนี่ย
เออ พระนะ
ขับดัสสันเนี่ยเชนเกียร์ให้มันเลยบิณฑบาตจีวรปลิวกันหมดเลย
เออ ใช่เหรอ พระวัดไหน
ติดเก่าหนองมะกรูดทั้งนั้นครับ
นั่งนั่งก่อนวัดนะวัดดงมะกรูด
หนองมะกรูดเนี่ยเขาไม่ต้องห่วงเลย
ที่ไหนดงมะกรูด
แล้วขับใส่บ้านเลยแบงค์บิณฑบาต
ใช่เหรอพระขับ
ใช่ ใช่
พระขับแต่แว่นเลแบนเลยเหรอ
ท่านตองให้ใครฟื้นดี
ใครฟื้นอ่ะ
โรงงานไฟฟ้าเกาหลีใต้ระเบิด
โอ้แต่เช้าเลย เดี๋ยวก่อนมาคุยเรื่องพระก่อนพระ ขับรถดัสสันใส่แว่นเลแบนบิณฑบาตเหรอ
เออ
แล้วมีคนใส่บาตรเหรอ
มีเยอะแยะเลย
เหรอ
ก็ขับให้อาจารย์วิเชียรบิณฑบาต
ใช่เหรอ
อาจารย์นั่งข้างๆผมอาจารย์วิเชียรน่ะ
เหรอ
เออ
จีวรปลิวเลย
จีวรปลิวเลยอาจารย์วิเชียรบอกผมขับใช้ได้เลย
เหรอ
แทบทุกเช้าเลยขับดัสสันเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงอยู่กระบะหลังมาติดกระบะโกดรอดหมด
<laughs> ใช่เหรอให้พระนั่งกระบะหลังเหรอ
จีวรปลิวเลยไม่ต้องห่วงละ เดี๋ยววัดดีเลยขับทีจีวรผิวเลยสวยเลยขึ้นสวรรค์หมดวัดหนองมะกรูดเชื่อเด็ก
เหรอ
กติดหนองมะกรูดก็เห็นจับจับพวงมาลัยได้เชนขึ้นเสร็จเลย
อ่า อ่า
เชนจีวรปลิวเลย
น่าถือแล้วแหละ
จีวรปลิวเลยโอ้ตลกขึ้นปลิวแล้วว่าบ้านนักเลงหน่อยดี
เออจีวร เออใช่เหรอ
เอาแนวพระนักเลงขึ้น
พระที่ไหนนักเลง
เขาบอกเอาแนวพระนักเลงไม่
ไม่มีหรอก พระก็ต้องสำรวม
พระนักเลงอยู่แล้วเอาพระนักเลงขึ้นเพราะพระนักเลงนี่ต้องเฟี้ยวแต่ต้อยเขารู้เลย
ทำไมอ่ะ
พระนักเลงนี่เขาต้องเฟี้ยวหมด
นักเลงรู้นักเลงต้องเฟี้ยวแต่พระเขาสำรวม
เขาต้อง เขาสำรวมอยู่แล้วเนี่ยแต่แต่เต็มที่พระนักเลงเลยผม
ไม่มีหรอก
เป็นเป็นพระนักเลงจริงตั้งแต่ห้อยดาบสั้นเนี่ยเขาก็อะไรตัววัตถุ
พกดาบด้วย
เดี๋ยวนี้พกนี่ก็พอแล้วอย่าในเฟี้ยวเออ
ใช่เหรอ
แก้ไขได้
เมื่อก่อนหรือเปล่า
ท่านท่านพี่ท่านพ่อเข้าใจผมอะ
พระเขาพระพระสำรวมนะ
สำรวมอยู่แล้วผมน่ะสำรวมขับเลยไม่งั้นพาตายทั้งลำดิ
อืม สำรวมครับ
สำรวมขับดัสสันทั้งเหยียบเลยสำรวมเลยเนี่ยขับให้สำรวมเลย
เออ
ผมดองทีตวัดขึ้นกินข้าวอร่อยเลย
เหรอ
เดี๋ยวสั่งข้าวอาจารย์วิเชียร
ตาวิเชียรคือใคร
วิเชียรดีเป็นทัน
ฮะ
อาจารย์เขารู้ดิวิเชียรดีเป็นทัน
ตาวิเชียรคือใคร
วิเชียรดีเป็นทันเนี่ยเขารู้เรื่องคนทันนาคาป่ะ
เออ
คนทันเลยครับคนทันนาคาร้องไงนะ
เออ เออ
ทาดาดาดับ ตาดับตาดับ ตาตาคนทันนาคา
ตาวิเชียรหรือจ่าดับ
ผมเนี่ยรู้จักจ่าดับจำดาบสิบล้อนะระบบตีนผีต้องเฟี้ยวระบบตีนผีไม่เอา
เหรอ
อาจารย์วิเชียรเขาผมโทรไปหาเขายังจำเบอร์เขาได้เลย
เหรอ รู้จักคนเยอะเหมือนกันนะเราเนี่ย
อาจารย์วิเชียรคนที่ไหนลูก
ทำอะไรคุยโทรศัพท์เหรอ
ท่านอยากรู้ป่ะที่เขาถามคนกรุงเทพเก่าเปล่า
เออนี่ทำอะไรคุย
แต่อาจารย์วิเชียรคนกรุงเทพเก่าเนี่ยเขาต้องรู้พระโขนงเลย
ไม่ใช่คุยโทรศัพท์อยู่เหรอ
อาจารย์วิเชียรติดต่อมาแล้วเนี่ย
เออ อ๋อนี่คุยโทรศัพท์อยู่ อ่าคุยก่อน
อาจารย์วิเชียรบอกนั่นแหละอีใหม่อีชายรัชเจริญราชเจริญปุรุษในที่
อ่าฮะ
ก็ใครไปปลดปล่อยแล้วเขาบอกอีปอยฝ้ายมาลัยพรน่ะ
เออ
ไปปลดปล่อยวิญญาณมันมาน่ะ
เออ
ออกหม้อนะเขาเรียกหม้อนารายอยู่คลองแสนแสบน่ะ
เออ อ่าฮะ
จะให้เล่าประวัติพระโขนงมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
เออ
เมื่อก่อนเป็นป่าหญ้า
อ่าตอนวิเชียรวางสายไปแล้วเหรอ
อาจารย์วิเชียรเนี่ยเขาให้เล่าประวัติพระโขนงเลย
อ่าละคุยกับตาวิเชียรก่อนเอา
พระโขนงวันนั้นน่ะจะถามว่านาชา
ไม่ใช่ตาวิเชียรวางสายไปยัง
ยัง
อ่าก็คุยก่อน
พระโขนงเนี่ยเขารู้หมดเลยถามนี่
เอ้าแล้ววางสายวางสายทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้วาง
ยังไม่ได้วางเหรอคุยอยู่เหรอ
อาจารย์วิเชียรบอกว่าคนพระโขนงเนี่ยเขารู้เรื่องอีใหม่อีชายโยละเป็นอย่างดีเลย
อืม
ตั้งแต่ไอ้ปอยฝ้ายปลดผ้าแดงเนี่ยชัดเลย
อืม
ก็มันปลดผ้าแดงอีใหม่ก็ขึ้นเป็นร่างนั้นเลยดิ
เออ
ยักษ์เลยย่านาคพระโขนง
อ่าโทรศัพท์หล่นโทรศัพท์หล่นโทรศัพท์หล่น
ไม่ต้องห่วงหรอกผมเข้าใจแล้ว
วางสายแล้วจ้ะ
ยังไม่วาง
อ้าว
อาจารย์คุยอยู่
คุยอะไรนักหนาตาวิเชียรไม่เห็นพูดอะไรเลย
คุยอย่างที่หมอนี่เข้าใจ ก็ผมนั่งสมาธิผมเห็นอุปติกะเนี่ยใครหัวหน้าอุปติกะกับไอ้เหี้ยหมากปรินไง
เหรอ เออ ไม่รู้จักเขาไปทั่ว
หมากปรินเนี่ยเดี๋ยวผมทำหลักฐานให้ดู
อ่ะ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 ทำท่าให้ดู
หมากปรินมามาท่านี้เขาเข้าใจแล้วอุปติกะนะไม่ใช่สไปเดอร์แมน
ท่าไหน ไอ้นี่มันท่าสไปเดอร์แมน
เขารวมตั้งแต่มาเวลขึ้นหมดแล้ว
เออ
ทอเธอเข้ามาหมดแล้ว
เออไอ้ท่านี้มันสไปเดอร์แมนนะ
ถ้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมากปรินนั่นแหละร่างอุปติกะเนี่ยเขาชัดเลยผมถ่ายได้
เออ เออ
ซัมซุงที่สองคอเนี่ยไอ้เหี้ยหมากปรินเขาท่านี้เลย
ท่าไหน
ท่าเนี้ยก็ไอ้เหี้ยหมากปรินน่ะ
ไอ้นี่มันท่าสไปเดอร์แมน
ไอ้เหี้ยหมากปรินน่ะท่านี้ถามเขาดิ
ท่าสไปเดอร์แมน
ไม่ใช่สไปเดอร์แมนเขาจะท่ายิ่งกว่านั้นสไปเดอร์แมนเขาอย่างนี้เขาเข้าใจเลยโอ้โหเขายิ่งอย่างนั้นอีกตอนนี้
ยังไง พระเอกสไปพระเอกเรื่องสไปเดอร์แมนชื่ออะไร
สไปเดอร์แมนให้ครบแล้วครับเจ็ดคนเหล็กไหลสิบหนึ่งคน
นี่พระเอกเรื่องสไปเดอร์แมนชื่ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้าใจว่าถ้าไอ้หมากปรินเหี้ยนั่นนะหมากปรินทีโน่
พระเอกเรื่องสไปสไปเดอร์แมนชื่ออะไร
ชื่อชื่อเนี่ยครับ
ชื่ออะไร
ชื่อเรวทาโร่ฮิโรเกะ เรวทาโร่ฮิโรเกะมาโอโกโตะ เรวทาโร่ฮิโรเกะมาโอโกโตะ โกจินากะ
เออ
แค่เนี่ยพระเอกสไปเดอร์แมน
ใช่เหรอ
ก็ถามเขาดิ
ถามใครอ่ะ
ก็ผมอย่างนี้นะ
ก็คุณเป็นพระเอกผมก็ถามคุณสิ
ก็ผมก็ถามว่าโกตองจะให้ขนอะไรล่ะ
ให้ขนอะไรล่ะไอ้วันที่เขาให้ขนไม่มาล่ะ
กระดาษให้ ไม่ใช่ผมเข้าใจแล้วเนี่ย พูดไม่ยากหรอกผมอ่ะ
วันวันนี่เป็นเป็นร้อยเรื่องนะวันนึงอ่ะ
นี่ไงที่นี่
อาทิตย์หนึ่งสี่ห้าพันเรื่อง
เออ
ทำไมเรื่องเยอะเลยอ่ะ
ทำไงดีครับท่านพ่อ
ทำอะไรกัน
กายท่านพ่อช่วยกันคิดจะให้ผมคิดอะไรผมคิดจนจนเต็มสมองแล้วขับรถดัสสันนี่ยังเต็มสมองผมแล้ว
ก็ใช่ไงพูดจนเรื่องเต็มสมองหมด
ไม่ทางผมขับเนี่ยวัดหนองมะกรูดเขามารวมกันหมดเลยให้ใครฟื้นดีเราคุยเรื่องนี้ดีกว่า
อืม
เดกะในนิฮงโกะลิงเกะ
อือฮึ
อันที่ว่าชิโนนะกาเดซิเตมิเตไตไตเนตไต
อืม
ไอไตไตตาอินกาตานา
อืม
ตาอินกาตานาซิงเกิลสอง
อืม
ขอร้องเลยนะขอร้องเพลงเลยนะ
อ่าอ่าสักหนึ่งเพลง
ขอร้องเพลง แต่ขอร้องเพลงนะตาอินกาตานาตาอินกาตานา
ได้
ขอร้องเพลงเลยนะร้องเพลง
อ่ะร้องเลย
ตาอินตาอินกากากันตนา ตาอินกากากันตนาได้หาปลาเอามากินกันได้ปลาทุกวันกินปลาน่ะฉลาดดี
เออ
ตาอินกากาตนา
อืม
กาตนาออกหาปลาถอดแหได้แล้วหาปลากินแล้วฉลาดดี
อืม
นั่นแหละ
แค่นี้
ตาอิเขาเข้าใจแล้ว
นี่เพลงสมัยเรียนเลยนะ
ทำไมเรียน เดี๋ยวผมแยกขยะ ยางเหลนอันตรายท่านต่อ โดนเข้าแล้วโดนโดนแล้วล่ะโดนโดนแล้วล่ะ
โดนอะไร
ยางเหลนเนี่ย
กระซิบอีกแล้วกระซิบอีกแล้ว กระซิบอีกแล้ว
ต๋องคิดว่า
อันนี้ อ่ะ
ให้ท่านต๋องดูผมไม่อยากนั่งทางนี้เพราะทางนี้ผมเข้าใจคนนี้
<coughs> ทำไมอ่ะ ไม่อยากนั่งก็ต้องไปนั่งเพราะว่าไม่ใช่รถเราเอานั่งก่อนนั่งก่อนคุณนั่งก่อนนั่งก่อน ขอคุณฝากช่องให้หน่อยสิ
ฝากช่อง subscribe ให้ก๋วยเตี๋ยวเรือโกต๋องด้วยบายบายโกครับไทตีมีเกี๊ยวด้วยครับก็
อืม อะไรที่เขาพูดไปก็อย่าไปถือสานะครับ
อย่าถือสาผมเลย
เออ
ผมว่าอย่าอย่าไปถือสาเลย
เขาพูดเอ่ยชื่อเอ่ยเอ่ยชื่อถึงใครก็อย่าไปถือสาเขาเลยนะ
ผมนับถือพระพิฆเนศ ถ้าพี่ท่านพ่อเคยสอนนะว่าต้อง
เออ
ไหว้พระก่อนขับรถนะใกล้เวลาแล้ว
ใช่ใช่
ผมเข้าใจแล้วล่ะ
เออ เขาพูดถึงใครเอ่ยชื่อถึงใครก็อย่าไปถือสาเขานะ
ครับผม
เพราะผมเป็นคนผมผมเป็นไร
ผมเป็นบ้าแด่แด่เทวแดด
อะอะไรขออีกรอบได้ผมมาแล้ว
ผมเนี่ยเป็นบ้าแด่แด่เทวแดดพวกพวกรู้หมดเลย
อ่าผมเป็นบ้าแดดแดดแดด
ไม่ต้องห่วงหรอกผมเป็นบ้าแด่แด่เทวแดด
เออ
ลองลองเจ้าวาดวัดแจ้งเนี่ยเขาเข้าใจผมเลย
เออ
แบบว่าแบบว่าผมฝันว่าผมบินได้อะ
ไปว่าอีกแล้ว ได้เหรอ นี่ไงไหนดูท่าบินนี่ถอยขยับไปหน่อยขยับขยับให้ระยะกล้องหน่อยขอดูท่าบินหน่อย
ไม่ไม่มีอะไรหรอกผมขาไม่ค่อยดีเขาเรื่องยางเหลนนะเขาเข้าใจสาธุเดี๋ยวไหว้พระเลยเนี่ย
เออ อ่าตุเออสาธุ
ไหว้พระแล้วเนี่ย
เออเออ
ถ้าถ้าไหว้พระแล้วเนี่ย
เออ เออ
ไม่ต้องพูดเลยเขารู้เลย ไม่ต้องบอกอะไรที่รู้
<laughs> โอเค บ๊ายบาย
เขาไม่ต้องพูดเลย
อ่ะบ๊ายบายเฮีย
ครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมทำงานต่อไป
โอเคครับบ๊ายบาย